กาญจนบุรี ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่างแผนการอนุรักษ์และคุ้มครองพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริเวณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสะเดา นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า บ้านแก่งปลากด พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสะเดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเป็ด กำนันตำบลหนองเป็ด ผู้นำชุมชน ตำบลท่ากระดาน ตำบลวังด้ง ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ชุมชนที่เกี่ยวข้อง และประชาชนเกี่ยวกับร่างแผนการอนุรักษ์และคุ้มครองพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีนายไพฑูรย์ อินทบุตร เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ผู้ดำเนินการประชุม เพื่อให้การจัดทำแผนการอนุรักษ์และคุ้มครองพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นไปตามแนวทางที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้กำหนดไว้ ในการจัดการด้านวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และเขตพื้นที่จัดการเพื่อก่อให้เกิดผลลัพธ์ตามพันธกิจที่ได้กำหนดไว้ต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน